แม่กำปองค่ะ เมื่อสักครู่ถ่ายป้ายมาแต่ว่าไม่ได้อยู่ในวิดีโอนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะถึงจุดแล้วจากการขึ้นเขามานะคะ อันนี้ก็คือทางเข้าบ้านหมู่บ้านแม่กำปองแล้ว หมู่บ้านอยู่ในภูเขาบนภูเขานะคะ ทางไม่ได้เปลี่ยวมากนะคะ มี ถนนนี้ก็จะมีป่า มีภูเขา มีลำธาร แล้วก็มีหมู่บ้านคน แล้วมีโครงการ หลวงเขาตกอะ
ตีนตก
ตีนตกใช่ไหม ตีนตก โครงการหลวงตีนตก อ๋อ นี่เขากลับบ้าน
นำเที่ยว
เนี่ยค่ะ ถ่ายให้ดูบริเวณ ด้านข้าง เดี๋ยวจะเปิดกระจกนิดนึงนะ อันนี้ตีนตก อันนี้บริเวณภายใน ถนนที่เราขึ้นไปแล้วนะคะ อยู่ในเขตบริเวณแม่กำปองแล้วนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเวลามาเที่ยว ก็ดูคลิปที่เราถ่ายไว้ให้ดูนะคะ เรามาก็เหมือนคุณมานั่นแหละค่ะ เพียงแค่คุณไม่ได้จ่ายตังค์เรา ตั้งใจ แล้วเราก็มีความเสี่ยงในการขึ้นเขาชันมากนะคะ เขาชันมากแล้วนะคะ หมู่บ้านแม่กำปองนี่ก็ เราก็ตามมาตามสื่อต่างๆนั่นแหละค่ะ ตามเพลงตามหนัง ตามอะไรมานั่นแหละ พอดีมาเที่ยวภาคเหนือแล้วมันไม่มีที่ไปแล้วอะค่ะ หลายๆคลิปมันก็ไปทุกจังหวัดแล้ว แต่ว่าตรงนี้ยังไม่มาก็เลยเราก็เลยไม่ไป เขาว่าสวยมันก็คงจะสวยนะคะ เพราะทางขึ้นเราก็ชันมาก ตอนนี้เริ่มหูอื้อแล้วนะคะ นะคะ ป่าเขาละนองไทย รถเล็กขึ้นได้นะคะ นี่มอเตอร์ไซค์ก็ยังขึ้นได้เลย แต่หนูคิดว่าไม่ควรจี้รถคันนี้นะ เพราะว่าลักษณะรถคันนี้ จะไม่ค่อยขึ้นเขา เท่าไหร่นะ ถ่ายให้คนถ่ายรูป นี่ค่ะ บ้านต้นไม้แม่กำปอง บ้านต้นไม้แม่กำปอง ร้านกาแฟอยู่บนต้นไม้ ต้นไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราอ่าน แม่กำปองนี่เป็นหมู่บ้าน อยู่ในภูเขาอะค่ะ ในหุบเขานะคะ ก็คงมีมานานมากแล้วเราไม่ได้ศึกษาประวัติมานะคะ แต่ว่าถ้าลักษณะ ตามที่ไปเที่ยวมาถ้าถนนที่แบบทำในลักษณะนี้คือทำมา นานมากแล้ว นั่นถึงหมายถึงว่าหมู่บ้านนี้ก็มีมานานมากแล้วเหมือนกัน กำปองอีก10 กิโลนะคะ อ๋อตกใจเลยค่ะ10 กิโลภูเขานี่แหละค่ะเป็นลักษณะนี้เลย เนี่ยค่ะ อีก10 กิโลเขานี่มันไม่ใช่แบบเหมือน10 กิโลแบบถนนเส้นตรงนะคะ นี่ค่ะแม่กำปองตำบลห้วยแก้ว อำเภอหยังกะ จังหวัดเชียงใหม่ แม่กำปองบ้านแม่กำปองหมู่บ้านท่องเที่ยวอ๋อ เนี่ยค่ะนี่ค่ะ โฮมสเตย์แม่กำปอง กาแฟม่วนใจ ก็ให้ถ่ายบ้านแบบบ้านให้ดูบ้านแบบบ้านไม้โบราณของคนภาคเหนือเนี่ยค่ะยังเป็นแบบโบราณ แบบไม้โบราณแบบ เก่าๆอยู่นะคะสวยมากเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแบบอะไรเลยนะคะ บ้านเขาสวยมากเลย บ้านบนเนินเขาบ้านไม้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ถนนหนทางก็ไม่ได้ขับยากเย็นอะไรนะคะถ้าเราเคย เที่ยวแบบภูเขาอย่างเงี้ย ถ้าเราเคยขับรถขึ้นดอยก็จะ ขับธรรมดาไปเลยค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่เคยขับก็ ต้องแบบทดสอบ เขาที่ยังไม่ชันเท่าไหร่ก่อน ศึกษารถก่อนค่ะ มาที่นี่อาจจะเจอแบบ ดารา หรือคนแบบ อยู่ในช่องสื่ออะไรก็ไม่ต้องไป ตื่นเต้นตกใจอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องปกติเขาต้องมาที่นี่อยู่แล้ว แต่คนก็จะเดินอย่างเงี้ยนะคะ กางร่มเดิน อยู่แบบง่ายๆ ชิลๆ สบายๆ เนี่ยค่ะ บ้านอยู่บนนั้นสวยนะคะ มันเหมือนเรามาเมืองเมืองหนึ่งเลยนะคะ เมืองหนึ่งเลย เมืองไหนไม่รู้อะเมืองที่แบบไม่ค่อยศึกษาเลย ดูนะคะ ก็ยังมีบ้านแบบบ้านทรงแบบใหม่ แล้วก็แบบบ้านเก่าที่ยังเก็บไว้อยู่ แต่บ้านใหม่นี่เขาก็ทำออกแนวเหมือนบ้านเก่าค่ะ ทางขึ้นก็จะเป็นโฮมสเตย์บ้านพักโรงแรมทั้งนั้นเลยนะคะ อุ๊ยระวัง ว่าจอดตรงนี้ ข้างล่างนี่คือเหวนะคะ ลงไปนี้คือลึก ลึกชันมาก เป็นเหวเลย เนี่ยค่ะ แม่กำปอง แม่กำปอง ลักษณะก็คงเป็นการเดินนะคะ เดินไปกินโน่นกินนี่เดินชมป่าชมไม้ชมบ้านชม คนชมต้นมงต้นไม้ ไป ใครอยากพักก็พักต่อใครอยากลงกลับไปนอนข้างล่างก็ลงไปค่ะ อันนี้ ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ถึงแล้วนะคะ ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ในหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ เป็นร้านขายของชำ ร้านขายของกิน ร้านขายอาหาร เป็นที่พักโรงแรมโฮมสเตย์ ทุกอย่างเป็นเมืองท่องเที่ยวไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้ที่แบบใครมาเขาก็ถ่ายรูป นะคะ เนี่ยค่ะ แม่กำปอง แม่กำปอ
เดินขี้แตก
ง โอ้มันชันมากเลยดิฉันคิดว่าดิฉันไม่เดินนะคะ ดิฉันก็จะอยู่บนรถนี่แหละค่ะขับลงไปแล้วก็ขับลงมาแค่นั้นแหละ โอเค ขอบคุณมากค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย ค่ะคลิปนี้คือแม่กำปองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ